สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะขอพาทุกท่านมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ Mind สามหกศูนย์ feelC ครับ Mind สามหกศูนย์ feelC ครับคือผลิตภัณฑ์เพื่อความสงบผ่อนคลายครับโดยมีกลไกในเรื่องของการจัดการความเครียดช่วยผ่อนคลายจิตใจและช่วยส่งเสริมความคิดบวกครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพสมองแบบองค์รวมเพราะเมื่อคุณผ่อนคลายไม่เครียดก็จะทำให้การรับรู้การเรียนรู้ความจำการใช้เหตุผลและการแก้ปัญหามีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นครับ โดยส่วนผสมที่ทรงพลังครับของ Mind สามหกศูนย์ feelC ครับนั่นคือ L-theanine ที่ได้จากกระบวนการหมักของโปรตีนแตกต่างจาก L-theanine ของผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาดที่มักจะใช้จากชาเขียวซึ่งอาจจะมีคาเฟอีนปนเปื้อนและคาเฟอีนนั้นไม่ใช่สารที่ดีต่อการผ่อนคลายอย่างแน่นอนแต่ L-theanine ของ feelC ใช้การหมักจากโปรตีนซึ่งปราศจากคาเฟอีนครับส่งผลเรื่องความผ่อนคลายอย่างชัดเจนและอีกหนึ่งส่วนผสมที่ทรงพลังครับคือ Bioactive Peptide จากเคซีนครับที่ได้จากการนำโปรตีนในนมมาผ่านการ hydrolyze และเลือกเฉพาะเปปไทด์ที่เฉพาะเจาะจงในเรื่องของความผ่อนคลายที่ชื่อว่า alpha casozepine ครับสำหรับ L-theanine ครับช่วยในเรื่องของการเพิ่มคลื่นสมองแอลฟาครับคลื่นสมองแอลฟาคือคลื่นสมองด้านบนของรูปนี้นั่นเองครับซึ่งจะเห็นได้เลยว่าคลื่นสมองแอลฟาครับจะเป็นคลื่นสมองที่มีลักษณะของความผ่อนคลายแตกต่างจากคลื่นสมองด้านล่างที่เรียกว่าคลื่นสมองเบต้าครับจะเห็นเลยว่ามีความเบียดกันของคลื่นสมองส่งผลให้เกิดความคิดที่ยุ่งวุ่นวายและวิตกกังวลครับดังนั้นหากเราสามารถเพิ่มคลื่นสมองแอลฟาหรือคลื่นด้านบนได้ก็จะทำให้ความผ่อนคลายและความคิดสร้างสรรค์มีมากยิ่งขึ้นครับ และจากงานวิจัยครับแบ่งคนเป็นสองกลุ่มกลุ่มสีเทาและกลุ่มสีฟ้าเขียวครับในตอนเริ่มต้นคนทั้งสองกลุ่มนี้จะมีคลื่นสมองแอลฟาพอๆกันแต่หลังจากนั้นครับผ่านไปสามชั่วโมงครับหลังจากได้รับประทานผลิตภัณฑ์ครับโดยกลุ่มสีเทาจะได้รับประทานเป็นอาหารเสริมหลอกแคปซูลที่ไม่ได้บรรจุ L-theanine แต่กลุ่มสีฟ้าเขียวจะได้รับประทาน L-theanine สูตรของ feelC ครับผ่านไปสามชั่วโมงจะพบเลยว่ากลุ่มสีฟ้าเขียวครับจะมีคลื่นสมองแอลฟาเพิ่มขึ้นกว่ากลุ่มสีเทาอย่างชัดเจนและเมื่อคลื่นสมองแอลฟาเพิ่มขึ้นครับจะส่งผลให้ระดับความเครียดลดลงอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันครับจะเห็นได้เลยว่ากลุ่มสีฟ้าเขียวที่ได้รับประทาน L-theanine สูตรของ feelC จะมีระดับความเครียดที่ลดลงมากกว่ากลุ่มสีเทาอย่างชัดเจนครับสำหรับส่วนผสมที่สองคือ Bioactive Peptide จากเคซีนครับได้มาจากโปรตีนจากนมที่ชื่อว่าเคซีนครับโดยโปรตีนจากนมจะแบ่งเป็นสองส่วนหลักคือเวย์โปรตีนที่มีส่วนในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อและเคซีนที่ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายความเครียดครับแต่หากนำเคซีนมาทั้งก้อนครับเคซีนอาจจะมีส่วนที่ก่อภูมิแพ้ในร่างกายได้ดังนั้นเราจึงต้องเลือกสกัดมาแต่ส่วนที่เป็น Bioactive Peptide ของเคซีนที่มีผลต่อความผ่อนคลายครับที่มีชื่อว่า alpha casozepine ครับจากรูปจะเห็นได้เลยว่าเคซีนทั้งก้อนคือสามสายเปปไทด์นี้สีน้ำเงินล้วนสองเส้นและสีน้ำเงินเขียวอีกหนึ่งเส้นครับแต่ส่วนที่เป็นส่วน active ที่ช่วยในเรื่องของความผ่อนคลายคือส่วนสีเขียวที่เรียกว่า alpha casozepine ครับกระบวนการของนูสกินได้ทำการย่อยหรือ hydrolysis เคซีนเลือกมาแต่ส่วนที่เป็นสีเขียวคือ alpha casozepine ครับซึ่งเป็นส่วนที่ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดความเครียดแต่ไม่มีผลข้างเคียงเรื่องการก่อภูมิแพ้แต่อย่างใดครับ และนี่คืองานวิจัยครับของ Bioactive Peptide จากเคซีนที่ช่วยในเรื่องของความผ่อนคลายครับ กลุ่มเส้นทึบครับคือกลุ่มที่ได้รับประทานเคซีน Bioactive Peptide ส่วนกลุ่มเส้นประไม่ได้รับประทานเคซีน Bioactive Peptide ครับ เมื่อเวลาผ่านไปจะสังเกตได้เลยว่าสกอร์การนอนหลับของกลุ่มเส้นทึบจะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เพราะว่า Bioactive Peptide จาก เค ซี นั้นช่วยทำให้ผ่อนคลาย และเมื่อผ่อนคลายก็จะส่งผลดีต่อการนอนหลับด้วยนั่นเองครับ สำหรับวิธีการรับประทาน feelC ครับนั่นคือรับประทานวันละหนึ่งแคปซูลครับโดยสามารถรับประทานในตอนเช้าก็ได้หรือตอนเย็นก็ได้ ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งจุดแตกต่างที่ feelC แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ผ่อนคลายความเครียดในท้องตลาดเพราะผลิตภัณฑ์ผ่อนคลายความเครียดในท้องตลาด มักจะแนะนำให้ทานในตอนเย็นเท่านั้นครับเพราะผลิตภัณฑ์ผ่อนคลายความเครียดโดยทั่วไป มักจะมีผลข้างเคียงในเรื่องของการทำให้ง่วงซึม จึงต้องรับประทานตอนเย็นหรือก่อนนอนเท่านั้น แต่จุดเด่นของ feelC คือไม่ทำให้ง่วงซึมครับจึงสามารถรับประทานในตอนเช้าก็ได้ หรือตอนเย็นก็ได้ครับ และนี่คือเหตุผลที่คุณจะรัก feelC ครับเพราะนี่คือผลิตภัณฑ์ที่พัฒนามาจากส่วนผสมที่ผ่านการพิสูจน์ประสิทธิภาพกับมนุษย์แล้วจริงๆ ว่ารับประทานแล้วสามารถทำให้คลื่นสมองแอลฟาเพิ่มขึ้นความเครียดลดลง และเมื่อความเครียดลดลงก็ส่งผลให้การนอนหลับดีขึ้นด้วยครับ และยังตรวจสอบความปลอดภัยอย่างเข้มงวดด้วยมาตรฐาน หก เอส คลายเครียดแต่ไม่ทำให้ง่วงซึม และนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์นะครับมังสวิรัติสามารถรับประทานได้จากส่วนผสมของ L-theanine ที่ได้จากกระบวนการหมักโปรตีนและ Bioactive Peptide จากเคซีนที่ได้จากนมนั่นเองครับ และนี่คือผลิตภัณฑ์เพื่อการจัดการความเครียด เพิ่มความผ่อนคลาย เพิ่มคลื่นสมองแอลฟาครับ และส่งเสริมสุขภาพสมองโดยรวมที่ดีกับ หมาย สามหกศูนย์ feelC ครับ